ออฟฟิศซินโดรม คอตกหมอน หัวไหล่ติด งอศอกเหยียดศอกไม่ได้ นี่คือหนึ่งในอาการต่างๆครับ หลักสูตรหัตถศาสตร์บำบัดครับ หรือการแก้อาการครับ เป็นหนึ่งในหลักสูตรของศาสตร์นวดไทยนั่นเองครับ ซึ่งในยุคปัจจุบันนะครับ เป็นที่นิยมและได้รับการยอมรับอย่างแพร่หลายทั่วโลกครับ ซึ่งในหลักสูตรนี้ครับอาจารย์เอจะสอนทั้งหมด สี่สิบห้า อาการครับที่คุณสามารถนำไปใช้ได้จริง สิ่งที่คุณจะได้รับครับ หลังจากคุณเรียนจบแล้วครับ นั่นคือใบประกาศนียบัตรจากทางสถาบันครับ และคุณยังจะได้รับคอร์สออนไลน์ที่สามารถทบทวนซ้ำได้ตลอดครับ และที่สำคัญครับ คุณจะได้รับการเรียนรู้การหาลูกค้าผ่านสื่อช่องทางออนไลน์ทุกช่องทางครับ และคุณยังจะสามารถ ต่อยอดขึ้นทะเบียนสบสกับทางสถาบันได้อีกด้วยครับ แล้วมาพบกับอาจารย์เอที่สถาบัน The Magic Academy ครับ